พ่อกูชื่อศรีอินทราทิต แม่กูชื่อนางเสือง พี่กูชื่อบานเมือง กูพี่น้องท้องเดียว5 คน ผู้ชาย3 ผู้หญิง2 พี่เผือ ผู้อ้าย ตายจากเพื่อเปี่ยมแต่ยังเล็ก บิดาขอพ่อขุนรามคำแหงชื่อศรีอินทราทิต มารดาชื่อ นางเสือง พี่ชายชื่อ บานเมือง พ่อขุนรามคำแหงมีพี่น้องท้องเดียวกันทั้งหมด5 คน เป็นผู้ชาย3 คน ผู้หญิง2 คน พี่ชายคนโตของพ่อขุนรามคำแหงได้ตายจากไปตั้งแต่พ่อขุนรามคำแหงยังเป็นเด็กอยู่ เมื่อกูขึ้นใหญ่ได้19เข้า ขุนสามชนเจ้าเมืองชอด มา ทอเอก เมืองตาก พ่อกูไปรบ ขุนสามชน หัวซ้ายขุนสามชนขับมา หัวขวา ขุนสามชนเกลื่อนเข้า ไพร่ฟ้าหน้าใส่พ่อกูหนีย่ายพ่ายจะแจ้ นอ กูบ่อหนี กูขี่ช้างเบกพล กูขับเข้าก่อนพ่อกู กูต่อช้างด้วยขุนสามชน ตนกูพุ่งช้างขุนสามชนตัวชื่อ มาสเมืองแพ้ ขุนสามชนพ่ายหนี พ่อกูจึงขึ้นชื่อ กู ชื่อพระรามคำแหง เพื่อกูพุ่งช้างขุนสามชน เมื่อพ่อขุนรามคำแหงอายุได้19 ปี ขุนสามชนเจ้าเมืองชอดได้ยกทัพมาตีเมืองตาก พ่อขุนศรีอินทราทิตไปออกรบกับขุนสามชน เมื่อทหารปีกซ้ายและปีกขวาของขุนสามชนขี่ช้างจะขับมาชนช้างของพ่อขุนศรีอินทราทิต ไพร่พลต่างวิ่งหนีกันชนมุน เพราะว่ากลัวแพ้ แต่พ่อขุนรามคำแหงไม่ได้หนี กลับขึ้นขี่ช้างแล้วเข้าพุ่งชนกับช้างมาสเมือง ซึ่งเป็นช้างของขุนสามชนแทนพ่อขุนศรีอินทราทิตจนช้างมาสเมืองแพ้ ขุนสามชนก็ได้แพ้แล้วหนีเตลิดไป ด้วยเหตุนี้ทำให้พ่อขุนศรีอินทราทิตสถาปนาพ่อขุนรามคำแหงเป็น พระรามคำแหง ชน เมื่อชั่วพ่อกู กูบำเรอแก่พ่อกู กูบำเรอแก่แม่กู กูได้ตัวเนื้อตัวปลา กูเอามาแก่พ่อกู กูได้หมากส้มหมากหวา นอ อันใดกินอร่อยกินดี กูเอามาแก่พ่อกู กูไปตีนางวางช้าง ได้ กูเอามาแก่พ่อกู กูปะเถบ้านทอเอกเมือง ได้ช้างได้งวง ได้ปัว ได้นาง ได้เงืองได้ทอง กูเอามาเวนแก่พ่อกู พ่อกูตายอย่างพี่กู กูพร่ำบำเรอแก่พี่ กู ดังบำเรอแก่พ่อกูพี่กูตายจึงได้เมืองแก่กูทั้งกลมพ่อขุนรามคำแหงคอยปรนนิบัติรับใช้พ่อคุณศรีอินทราทิตและนางเสืองอย่างจงรักภักดีเมื่อหาสัตว์บกสัตว์น้ำผลไม้ต่างๆหรืออะไรที่อร่อยจะนำมาถวายเสมอไปคลองช้างได้ช้างมากี่เชือกก็จะนำมาถวายแม้ไปตีบ้านตีเมืองอื่นได้เฉลยชายหญิงได้เงินได้ทองก็นำมาถวายแด่พ่อคุณศรีอินทราทิตตลอดเมื่อพ่อคุณศรีอินทราทิตสิ้นพระชนพ่อขุนบานเมืองครองราชต่อพ่อขุนรามคำแหงก็ยังคงปฏิบัติตนเช่นเดิมยังคงคอยปรนนิบัติรับใช้พ่อขุนบานเมืองดังเช่นเคยทำกับพ่อคุณศรีอินทราทิตเมื่อชั่วพ่อขุนรามคำแหงเมืองสุโขทัยนี้ดีในน้ำมีปลาในนามีข้าวเจ้าเมืองบ่อเอาจกอบในไพร่ลูทางสระเอพอสระอือเอกอนจุงวัวไปค้าขี่ม้าไปขายใครจักใครค้าช้างค้าใคร จักใครขาม้าขาใครจักใครค้าเงืองค้าทองค้าสมัยพ่อขุนรามคำแหงเมืองสุโขทัยมีความอุดมสมบูรณ์มากในน้ำมีปลาในนามีข้าวและพ่อขุนรามคำแหงไม่ได้เก็บภาษีจากประชาชนทำให้ใครอยากจะขายอะไรก็ขายกันอย่างสบายไม่ว่าจะเป็นช้างม้าเงินทองไพร่ฟ้าหน้าใสลูกเจ้าลูกขุนผู้ใดแลลมตายหายกว่าเย้าเรืองพ่อเชื้อเสื้อคำมันช้างขอลูกเมียเหยื่อข้าวไพร่ฟ้าข้าไทยป่าหมากป่าพลูพ่อเชื้อมันไว้แก่ลูกมันสิ้นไพร่ฟ้าลูกเจ้าลูกขุนพิแลผิดแผกแสกวางกันสวนดูเทแลจึงแหล่งความแก่ขาด้วยซื่อบอกเข้าผู้ลักมักผู้ซ่อนเห็นข้าวท่านบอกใครพีนเห็นสินท่านบอกใครเดือหลบดอคนใดขี่ช้างมาหาพาเมืองมาสู่ช่อยเหนือสระเอฟอสระอื้อโทลบอกู้มันบ่มีช้างบ่มีม้าบ่มีผัวบ่มีนางบ่มีเงือนอบ่มิตรองค์ให้แก่มันช่อยมันตวงเป็นบ้านเป็นเมืองได้เข้าเสือกฆ่าเสือหัวพุ่งหัวรบก็ดีบ่ฆ่าบ่ตีในปากประตูมีกระดิ่งอันลื่นแขวนไว้หั่นไพร่ฟ้าหน้าตกกลางบ้านกลางเมืองมีถ้อยมีความเจ็บท้องข้องใจ มันจะกล่าวถึงเจ้าถึงคุณบอไรไปลั่นกะดิ่งอันท่านแขวนไว้พ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองได้ยินเรียกเมื่อถามส่วนความแก่มันด้วยซื่อเมื่อมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นพ่อขุนรามคำแหงก็จะสอบสวนด้วยความยุติธรรมไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแม้ว่าจะเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ก็ตามราษฎรที่มีเรื่องร้องทุกข์สามารถจะมาสั่นกระดิ่งที่แขวนไว้ที่ประตูเพื่อให้พ่อขุนรามคำแหงตัดสินแต่ไต่สวนได้ทุกเมื่อและหากเจ้าเมืองไหนอยากจะตั้งเมืองเป็นของตนเองพ่อขุนรามคำแหงก็ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ไม่มีช้างก็ให้ช้างไม่มีเงินทองก็ให้ไปจนสามารถตั้งเป็นเมืองได้ด้านที่สองไพร่ในเมืองสุโขทัยนี้จึงชั่วโมงสร้างป่าหมากป่าพลูทั่วเมืองลบเงินนี้ทุกแห่งป่าพร้าวก็หลายในเมืองนี้ป่าลางก็หลายในเมืองนี้หมากม่วงก็หลายในเมืองนี้หมากขามก็หลายในเมืองนี้ใครสร้างได้ไว้แก่มันกลางเมืองสุโขทัยนี้มีน้ำตระพังโพยสีใส่กินดีดั่งกินน้ำโขงเมื่อแล้งรอบเมืองสุโขทัยนี้ตรีบูรณ์ได้ 3,400 วาราษฎรเมืองสุโขทัยนี้นิยมปลูกต้นไม้กันมากมีการปลูกหมากปลูกพลูต้นมะพร้าวต้นขนุนต้นมะม่วงต้นมะขามมีมากอยู่ในเมืองสุโขทัยที่กลางของเมืองมีสนามที่ใสสะอาดสามารถใช้ดื่มกินได้เมืองสุโขทัยล้อมรอบไปด้วยกำแพงเมืองที่มีทั้งหมด3ชั้นความยาว 9.8 กิโลเมตรคนในเมืองสุโขทัยนี้มักทานมักทรงศีลมักโอยทานพ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองสุโขทัยนี้ทั้งชาวแม่ชาวเจ้าถ้วยปัวถ้วยนา นอลูกเจ้าลูกขุนทั้งสิ้นทั้งหลายทั้งผู้ชายผู้หญิงฝูงถ้วยมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาทรงศีลเมื่อพันลบสาทุกคนเมื่อออกพรรษากรานกฐินเดือนลื่นจะลบงาแล้วเมื่อกรานกฐินมีพนมเบี้ยมีพนมหมากมีพนมดอกไม้มีหมอนนั่งหมอนโนนบริพารกถินโอลบยทานแล่ปีแล้วยิบล้านไปสู่ยกฐินถึงอะไรหยิกพูนเมื่อจักเจ้ามาเวียงเรียนกันแต่อะไร ยิกพูนเท้าหัวลานดอนีขหิตบงคอนีขหิตกลองด้วยเสียงพาดเสียงพิลบนอเสียงเลือนเสียงขับใครจักมักเล่นเล่นใครจอไม้หันอากาศลบกะหมากหัวหัวใครจักมักเลือนเลื่อนเมืองสุลบโขทัยนี้มีสี่ปากประตูหลวงเทียนย่อมคนเสียดกันเข้ามาดูท่านเผาเทียนท่านเล่นไฟ เมืองสุโขทัยนี้มีดังจักแตกคนในเมืองสุโขทัยนี้ชอบทำทานถวายสังฆทานทั้งพ่อขุนรามคำแหงหญิงชาววังและราษฎรทั้งหญิงชายต่างก็มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาจะถือศีลกันเมื่อถึงวันเข้าพรรษาและเมื่อออกพรรษาก็จะมีการทอดกฐินถวายสังฆทานมีการจัดพานดอกไม้พานเงินพานทองหมอนและเงินอีก2 ล้านเบี้ยเพื่อถวายกฐินและสังฆทานที่วัดในป่าตลอดเมืองจะมีการตีกลองมีการเล่นดนตรีขับร้องเพลงขับทำนองสนอกันอย่างสนุกสนานผู้คนต่างเบียดเสียดกันเข้ามาชั่วโมงการเล่นเผาเทียนและการเล่นไฟทางประตูใหญ่ทั้ง4ประตูกลางเมืองสุโขทัยนี้มีพิหารมีพระพุทธรูปทองมีพระอัตรานสุขมีพระพุทธรูปพระพุทธรูปอันใหญ่มีพระพุทธรูปอันรามมีพิหารอันใหญ่มีพิหารอันรามมีปู่ครูนิสัยมุตมีเถนมีมหาเถนเบื้องตะวันตกเมืองสุโขทัยนี้มีอะไรยิกพ่อขุนรามคำแหงกระทำโอยทานแก่มหาเถรสังฆราชปราดเรียนจบปิฎกไตรหละวกกว่าปู่ครูในเมืองนี้ทุกคนลุกแต่เมืองสรีลบระรมราชมาในกลางอารานยิกมีพิหารอันหนึ่งมนใหญ่สูงงามแก่กิโลเมตรมีอัตฐานสุขอันลื่นลุกยอสระอือลบนอเบื้องตะวันออกเมืองสุโขทัยนี้มีพิหารมีปู่ครูมีทะเลหลวงมีป่าหมากป่าพลูมีไร่มีนามีถิ่นมีบ้านใหญ่บ้านเล็กมีป่าม่วงมีป่าขามดูงามดังแกล้งกลางเมืองสุโขทัยมีการสร้างวัดเล็กวัดใหญ่มีพระพุทธรูปองค์เล็กองค์ใหญ่ที่แตกต่างกันออกไปมีพระภิกษุที่มีพรรษาตั้งแต่5 พรรษาจำวัดอยู่มีพระเถรพระมหาเถรอยู่ทางทิศตะวันตกพ่อขุนรามคำแหงจะทำการถวายสังฆทานแก่พระมหาเถรสังฆราชในป่าซึ่งที่กลางป่านั้นมีเจดีย์กลมใหญ่อยู่ซึ่งมีความสวยงามมากที่สุดมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยยืนหันพระพักตร์ไปทางด้านตะวันออกถือว่าองค์นี้เป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดที่เมืองสุโขทัยมีวัดมีพระมีป่ามีต้นไม้ต่างๆพันกันราษฎรมีบ้านเรือนงดงามดั่งความตั้งใจของพ่อขุนรามคำแหงด้านที่สามเบื้องตีนนอนเมืองสุโขทัยนี้มีตราดกศาลมีพระอดนะมีปราสาทมีป่าหมากพร้าวป่าหมักลางมีไร่มีนามีถิ่นฐานมีบ้านใหญ่ บ้านเล็กเบื้องหัวนอนเมืองสุโขทัยนี้มีกุฎีพิหารปู่ครูอยู่มีสรีดกงวดมีป่าพร้าวป่าลางมีป่าม่วงป่าขามมีน้ำโคกทางทิศเหนือมีตลาดมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยมีปราสาทมีป่าไม้ต้นมะพร้าวต้นหมากต้นขนุนมีสวนมีไร่มีบ้านเรือนของราษฎรตั้งถิ่นฐานกันอยู่ส่วนทางใต้มีกุฏอารามของพระมีทำนบสำหรับทำชลประทานมีป่ามีต้นไม้มากมายเช่นกันมีลำธารที่ได้ไหลออกมาจากเขากระพุงมีพระกระพุงผีเทพดาในเขาอันนั้นเป็นใหญ่กว่าทุกผีในเมืองนี้คุณผู้ใดถือเมืองสุโขทัยนี้แลไหว้ดีพลีถูกเมืองนี้เที่ยงเมืองนี้ดี ผีไหว้บ่ดีพลีบ่ถูกผีในเขาอันบ่คุมบ่เกรงภูเขาขพุงนี้มีความเชื่อกันว่าผีที่สิงอยู่ที่เขานี้มีอำนาจยิ่งกว่าผีทุกตนในละแวกนั้นหากเจ้าเมืองสุโขทัยทำการเซ่นไหว้บูชาอย่างดีผีในเขาขพุงจะดลให้บ้านเมืองมั่นคงเพราะว่าผีคุ้มครองแต่หากเซ่นไหว้ไม่ดีจะทำให้บ้านเมืองเดือดร้อนเพราะว่าผีเขาขพุงไม่คุ้มครองเมืองนี้หาย 1214 ศกปีมะโรงพ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองศรีสัชนาลัยสุโขทัยนี้ปลูกไม้ตาลนี้ได้14เข้าจึงให้ช่างฟันขดานหินตั้งวางกลางไม้ตาลนี้วันเดือนดับเดือนโอก8วันวันเดือนเต็มเดือนบ้าง8วันสูงปู่ครูเถนมหาเถนขึ้นนั่งเหนือขดานหินสูตรธรรมแก่อุบาสกสูลบงถ้วยจำศีลผิใช่วันสูตรธรรมพ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองศรีสัชนาลัยสุโขทัยขึ้นนั่งเหนือขดานหินให้ฝูงถ้วยลูกเจ้าลูกขุนฝูงถ้วยถือบ้านถือเมืองครั้นวันเดือนดับเดือนเต็มท่านแต่งช้างเผือกกระพัดละยางเทียนย่อมทองงาขวาชื่อรูจาครีพ่อขุนรามคำแหงขึ้นขี่ไปนบพระอรัญญิกแล้วเข้ามาพุทธศักราช 1835 พ่อขุนรามคำแหงครองราชสมบัติเมืองศรีสัชนาลัยสุโขทัยครบ 14 ปี จึงสั่งให้ช่างทำกระดานหินไปวางไว้กลางป่าตาล ถ้าเป็นวันพระจะมีพระครู พระเถร พระมหาเถร มานั่งเทศนาธรรมให้กับประชาชน แต่หากไม่ใช่วันพระพ่อขุนรามคำแหงจะขึ้นนั่งแล้วให้ประชาชน หรือเจ้าเมืองอื่นที่เป็นประเทศราชมาปรึกษาหารือได้ หากมีเรื่องทุกข์ใจ หรือข้องใจ เมื่อถึงวันพระพ่อขุนรามคำแหงจะแต่งช้าง ให้สวยงาม งาประดับไปด้วยทอง ช้างพระที่นั่งของพ่อขุนรามคำแหงชื่อว่า จุรากรี จารึกอันนื่น มีในเมืองเลียง สถาบกไว้ ด้วยพระศรีรัตนธาตุ จารึกนื่น มีในถ้ำชื่อถ้ำพระรำ อยู่ฝั่งน้ำสัมพาย จารึกอันนื่น มีในถ้ำรัตนทาน ในกลวงป่าตาลนี้ มีศาลาสองอัน อันนื่นชื่อ ศาลาพระมาส อันนื่น ชื่อพุทธศาลา ขดานหินนี้ ชื่อมนังศิลาบาท สถาบกไว้นี้ จึงทั้งหลายเห็น จารึกอันหนึ่งมีในเมืองเฉลียงซึ่งถือว่าเป็นเมืองสำคัญขณะนั้น ที่สร้างไว้ด้วยพระศรีรัตนธาตุ จารึกอีกอันหนึ่งมีอยู่ที่ถ้ำพระราม และจารึกอีกอันหนึ่งมีอยู่ในถ้ำรัตนทานที่กลางป่าตาล ซึ่งมีศาลาอยู่สองหลัง หลังหนึ่งชื่อศาลาพระมาส อีกศาลาชื่อพุทธศาลา กระดานหินที่ใช้สำหรับแสดงธรรมชื่อว่ามนังศิลาบาท ด้านที่สี่พ่อขุนรามคำแหง ลูกพ่อขุนศรีอินทราทิตเปไม้ไต่กู้ลบนขุนในเมืองศรีสัชนาลัยสุโขทัย ทั้งมากาว ลาว และไทยเมืองใต้ล่าฟ้า ไทยชาวอู ชาวของ มาออก พ่อขุนรามคำแหงเป็นบุตรของพ่อขุนศรีอินทราทิตซึ่งเป็นเจ้าเมืองศรีสัชนาลัยสุโขทัย ซึ่งปกครองพวกมากาว ลาว ไทยชาวอู ชาวของ 1207 ศกปีกุล ให้ขุดเอาพระธาตุออกทั้งหลาย เห็นกระทำบูชาบำเรอแก่พระธาตุได้เดือนหก จึงเอาลงฝังในกลางเมืองศรีสัชนาลัย ก่อพระเจดีย์เหนือหกเข้าจึงแล้ว ตั้งเวียงผา ล้อมพระมหาธาตุสามเข้าจึงแล้ว เมื่อก่อนลายสือไทยนี้บอก มี พุทธศักราช 1828 พ่อขุนรามคำแหงให้ขุดเอาพระธาตุที่มีการฝังไว้ออกมาให้หมด แล้วทำพิธีบูชาใหม่อีกครั้งแล้วจึงนำไปฝังลงที่กลางเมืองศรีสัชนาลัย แล้วก่อเจดีย์เหนือบริเวณที่ฝังพระธาตุ แล้วสร้างกำแพงหินล้อมรอบพระมหาธาตุ 1205 ศก ปีมะแม่ พ่อขุนรามคำแหงหาใครใจ ในใจ และใส่ลายสือไทยนี้ ลายสือไทยนี้จึงมีสระเอพอสระอือเอกลบอขุนผู้นั้นใส่ไว้ พ่อขุนรามคำแหงนั้นหา เป็นเท้า เป็นพระยาแก่ไทยทั้งหลาย หาเป็นครูอาจารย์สั่งสอนไทยทั้งหลายให้รู้ บุญรู้ธรรมแท้ แต่คนอันมีในเมืองไทยด้วย รู้ด้วยหาละวก ด้วยแกล้วด้วยหาน ด้วยแคะ ด้วยแรง หาคนจักเสมอมิได้ เมื่อก่อนไม่มีอักษรไทยจนกระทั่งพุทธศักราช 1821 พ่อขุนรามคำแหงคิดใคร่ครวญอยู่ในใจแล้วประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมาใช้ พ่อขุนรามคำแหงนั้นเป็นเท้า เป็นเจ้าเมืองแก่ชาวไทยทั้งหลาย ไม่ได้เป็นอาจารย์ที่สั่งสอนคนทั่วไปให้รู้บุญรู้บาป แต่คนในเมืองไทยมีความรู้มาก ความกล้าหาญหาใครจะเทียบไม่ได้ อาจปราบฝูงข้าเสิร์มีเมืองกว้างช้างหลาย ปราบเบื้องตะวันออก รอดสอนลวง สองแคว ลุมบาจาย สขา เท้าฝั่งขอลบงอ ถึงเวียงจันทร์เวียงคำ เป็นที่แล้ว เบื้องหัว นอน รอดคนนาที พระบาง แพรก สุพรรณภูมิ ราชบุรี เพชรบุรี ศรีธรรมราช ฝั่งทะเล สมุทรเป็นที่แล้ว เบื้องตะวันตก รอดเมืองชอด เมือง นอ หงสาวดี สมุทรหาเป็นแดน เบื้องตีนนอน รอดเมืองแพร่ เมืองม่าน เมืองวนเมืองพลัว พ้นฝั่งของ เมืองชวา เป็นที่แล้ว ปลูกเลี้ยงฝูงลูกบ้านลูกเมืองนั้น ชอบด้วยธรรมทุกคน อาณาเขตของเมืองสุโขทัยกว้างขวาง เพราะสามารถปราบข้าศึกได้มาก ทางด้านตะวันออกมีพื้นที่ถึงเมืองสลวง เมืองสองแคว เมืองหลุม เมืองจาบาย ทางทิศใต้ที่จังหวัดกำแพงเพชร นครสวรรค์ พิจิตร สุพรรณบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ถึงนครศรีธรรมราช และชายฝั่งทะเล ทางด้านตะวันตกจะอยู่ถึงเมืองหงสาวดี ทิศเหนือจะอยู่ถึงจังหวัดน่าน หลวงพระบาง พ่อขุนรามคำแหงปกครอง และดูแลเมืองเหล่านี้อย่างดี ด้วยความเป็นธรรมมาโดยตลอด